สวัสดีค่ะ ลูกไม้อิตาลีนะคะ คอกลมค่ะ สีที่แม่ค้าใส่เรียกว่าสีส้มอ่อนนะคะ เป็นลูกไม้อิตาลีค่ะ ลูกไม้อิตาลีนะคะ เราตัดมาหลายสีมากๆเลยนะคะ สั่งหลายสีค่ะ คือผ้าเขาสีใสๆนะคะ สีใสๆนิ่มๆสวยๆนะคะ สวยทุกสี สวยทุกสีจริงๆ คราวนี้พอเวลาเราจะตัดสีใดสีหนึ่งสีใดสีหนึ่งเนี่ย สีนั้นก็สวย สีนี้ก็สวย สีนี้ก็สวยไง คือแบบ สีไหนก็สวย แม่ค้าก็พอแม่ค้านะอย่าว่าแต่ลูกค้าว่าของอ่ะฉันมีเสื้อผ้าเยอะมะ3 ตู้4 ตู้5 ตู้ ลูกค้านะไม่ผิดเลยนะคะแม่ค้าไม่ได้บอกว่าลูกค้า3 ตู้4 ตู้5 ตู้พอแล้วมันเยอะไม่ต้องนะคะ คือลูกค้านะบอกว่า3 ตู้4 ตู้5 ตู้น่ะลูกค้าบอกว่าความสวยของเราเนี่ยเราอยากได้เราชอบเราอยากซื้อเราอยากซื้อนะ4 ตู้5 ตู้ก็เยอะจริง ยอมรับเลยว่าทุกคนนะมีเสื้อผ้าเยอะมากๆผู้หญิงเรานะคะ แต่ว่าแม่ค้ายิ่งหนักกว่า <laughs> พี่คิดดูมันเยอะมากคือมันสวยทุกสีจริงๆ คือตัวเราเองเนี่ยดูสิสีส้มอิฐก็มีแล้วนะคะ แต่ก็ยังเอาสีส้มอ่อนมาอีกเนี่ยดูสินะคือมันสวยไงเนี่ยสีส้มอ่อนนะคะเนี่ยที่เราบอกเวลาเราใส่กับกางเกงนะคะ อันนี้คือกางเกงแบบ5 ส่วนเนาะแต่จริงๆเราใส่ไปข้างนอกเราต้องใส่กางเกงเรียบร้อยหน่อยเป็นขายาวอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะดูเรียบร้อย อันนี้แต่ให้ดูว่ามันใส่กับกางเกงเนี่ยค่ะ มันจะคุมสะโพกอย่างเงี้ยค่ะ นี่ ที่เราใส่คือไซส์40นะคะ ความยาวก็คือยาว 23ดำน้ำหนัก70 75 กิโลนะคะดำน้ำหนัก 75 ค่ะ สูง 160 นะคะ เอว 33 เอว 32 นะคะ เสื้อหน้าอก 40 นะคะ ก็หน้าอก 38 ค่ะ ใส่ 40 คือเป็นคนหน้าอกเล็กนะคะ แล้วก็ช่วงแขนเนี่ย 20 นิ้วนะคะ เป็นคนตรงนี้ใหญ่ค่ะ แต่พอเวลาเราใส่เสื้อผ้าก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อวบๆหน่อย <laughs> อวบค่อนข้างอ้วน <laughs> ไม่ใช่ อวบนิดนึง อย่างนี้ <laughs> อวบนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย จริงๆอ้วนค่ะ อ้วนนั่นแหละ แต่หนูไม่ยอมรับไงว่าหนูอ้วน หนูบอกว่าหนูอวบๆนะ ใครจะบอกว่าตัวเองอ้วนไม่มี ใครจะบอกว่าตัวเองไม่สวยไม่มี หนูต้องบอกหนูสวยอยู่แล้ว เช่นเดียวกันกับลูกค้านะคะ ลูกค้าบอกฉันสวย ฉันสวย ฉันสวย ฉันก็คือต้องสวย อย่าบอกว่าฉันไม่สวยก็คือไม่สวยไม่ได้ ไม่ได้สิ คนอื่นว่าเราไม่สวยก็พอแรงอยู่แล้ว ตัวเองบอกตัวเองว่าไม่สวยอีกเพื่ออะไรเนี่ยใช่ไหมไม่ได้ เราไม่มูลลี่ตัวเองสิ เราจะไม่บอกว่าตัวเองไม่สวย เราต้องบอกว่าฉันสวย ถึงฉันจะสวยไม่มาก แต่ฉันก็สวยสู้คนอื่นไม่ได้ แต่ฉันก็สวยในแบบของฉันนะคะ แต่ละคนก็คือสวยไม่เหมือนกันอยู่แล้ว อย่างที่บอกนะคะ แต่ความสุขของฉันคือฉันมีตังค์ซื้อแน่ๆ <laughs> ฉันมีตังค์ซื้อแน่ๆ และฉันก็มีตังค์ที่จะซื้อความสุขให้ตัวเองแน่ๆนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นลูกไม้อิตาลีนะคะ ความยาวของแขนตรงนี้13 นิ้วนะคะ ความยาวของนี้ก็ 23 นิ้วนะคะ เวลาเราใส่กับกางเกงมันจะกะคุมสะโพกแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ นี่นะคะ แล้วนะคะ เสื้อกางเกงคือที่ร้านดาวนะคะ นอกจากใส่กับผ้าถุงแล้วนะคะ ยังมีกระโปรงนะคะ ใส่กับผ้าถุงก็จะเป็นผ้าถุงแบบนี้อย่างที่ว่านะคะ ก็คือเวลาคุณพี่เลือกให้ดาวเลือกให้ เช่น ดาวพี่สั่งสีส้มอ่อนนะคะ หาผ้าถุงให้พี่หน่อยนะคะเราก็จะเอาผ้าถุงเข้าชุดให้นะคะ แต่ของดาวอะคืออย่างที่ดาวบอกพี่นะว่าดาวมีหน้าร้านเรามีหน้าร้านนะคะ สินค้าหน้าร้านดาวเนี่ยคือมันขายไปหมดไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเวลาลูกค้าจะให้ดาวจัดสีให้นะคะ ดาวขออนุญาตว่าบางทีสีมันไม่ตรงกับใน ลายผ้าถุงอะค่ะ มันไม่ตรงกับในรูปนะคะ แต่ว่าก็เอาลายใหม่ ๆ ให้ค่ะ เพราะว่าไม่เอาลายเก่าให้นะคะเนี่ยค่ะ พอเวลาเราใส่กับผ้าถุงมันก็จะเป็นประมาณอย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือใส่กับผ้าถุงนะคะ เนี่ยค่ะ ก็คือจะป้ายให้ลูกค้าดูลักษณะแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ป้ายด้วยอีกหน่อยก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ อ่ะ อันนี้คือป้ายกับผ้าถุงนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ย เวลาเราใส่กับผ้าถุงมันจะต้องเป็นเอวสูงแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ มันก็จะยาว ปิดสะโพกหน่อยๆเวลาเราใส่ก็จะแบบสวยแบบนี้เลยเนี่ยค่ะ เวลาใส่กับผ้าถุงอ่ะ คือเวลาเราใส่กับผ้าถุงแล้วมันก็จะสวยเนี่ยค่ะ เรียบร้อยอย่างนี้นะคะ เวลาให้เราเลือกให้เนี่ย เราก็จะเลือกแบบคุมโทนประมาณอย่างนี้นะคะ คือจะไม่ เป็นคนไม่ชอบอะไรที่มันแบบปรี๊ดปราดมากไม่ชอบ ชอบเรียบหรูดูแพงนะคะ เรียบหรูดูแพงหนึ่งการใช้งานเยอะนะคะสองใส่สวยใส่เรียบใส่หรูคนยิ่งมองยิ่งสวย ยิ่งมองยิ่งสวยคือแม่ค้าชอบแบบนั้นนะคะ ไม่ชอบแบบว่าอุ้ยปี๊ดปาดปี๊ดปาดไม่ชอบ เป็นคนไม่ชอบแบบนั้นนะคะ ชอบสไตล์แบบนี้ชอบแบบเรียบหรูดูแพงอย่างเงี้ยค่ะ คือเนี่ยใส่เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ สามารถใส่กับผ้าถุงแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่ถามว่ากับเราใส่กับตัวอื่นได้ไหมได้นะคะ นอกจากว่าเราใส่กับผ้าถุงแล้วนะคะ ยังใส่ได้กับกระโปรงนะคะ เป็นกระโปรงเกาหลีนะคะ เป็นกระโปรงเกาหลีนะคะ เป็นกระโปรงเกาหลีเนี่ยเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เป็นกระโปรงยืดเกาหลีค่ะ เป็นเนี่ยค่ะ เป็นยางยืดเกาหลีนะคะ เป็นหางปลา ลูกค้าบางท่านเคยใส่แล้วก็ทราบแล้วนะคะเนาะว่ากระโปรงเกาหลีเป็นแบบไหนคุณภาพเป็นแบบไหน แต่ถ้าลูกค้าท่านใดยังไม่ทราบนะคะ เป็นกระโปรงขอบยางยืดค่ะแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ แล้วเขาก็จะมีเพชรแบบนี้อยู่นะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยตัวละ790 บาทนะคะ กระโปรงอะตัวละ790 บาทเนี่ยค่ะ เป็นกระโปรงเกาหลีนะเป็นยืดอย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือมันจะมีสีนะคะ มีสีดำสีน้ำตาล สีกรม สีอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่าสีดำสีน้ำตาล สีกรม สีแดงคือมันเป็นสีพื้นนะคะ เราก็จะเลือกมาเนื่องจากว่าบางทีเราใส่เสื้อสีอย่างสีส้มอ่อนอย่างเงี้ยค่ะ สีส้มอ่อนเนี่ยเราก็ต้องใส่กางเกงกระโปรงสีดำสีน้ำตาลก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ สีดำสีน้ำตาล อันนี้คือเป็นกระโปรงสีน้ำตาลเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เวลาเราใส่มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เนี่ยกระโปรงเกาหลีคือเขาจะเป็นแบบนี้นะ เนี่ยค่ะ เนี่ยแล้วมันก็จะใส่สบายเป็นกระโปรงเกาหลี แล้วมันยืดได้เยอะพี่มันยืดทั้งตัวนะคะ แล้วก็นั่งสบายนะคะ แล้วก็เนี่ย เนี่ยค่ะ เป็นกระโปรงเกาหลีนะคะ เนี่ยค่ะ เวลาลูกค้าจะซื้อกระโปรงเกาหลีก็บอกนะคะว่า แม่ค้าซื้อเสื้อนะคะ กับกระโปรงเกาหลีนะคะ เป็นกระโปรงเกาหลีเข้ากับเสื้อสีที่พี่ซื้อ เช่น พี่ซื้อเสื้อสีขาวเนี่ยก็ใส่ทุกสีอยู่แล้ว แต่ไปพี่ซื้อเสื้อสีน้ำเงิน พี่จะใส่กระโปรงสีน้ำตาล มันก็ใช้ไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะ แล้วเป็นขอบยางยืดอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเดี๋ยวดาวเลือกสีให้นะคะ เนี่ยส่วนใหญ่นะคะจะเป็นสีหลักๆ เช่นดำกรมน้ำตาล แดง ม่วง เลือดหมูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเป็นสีหลักๆ สีหลักหมายถึงว่าสีที่เป็นกระโปรงสีเข้ม ส่วนเสื้อเราเปลี่ยนเอานะคะ แล้วเสื้อนะคะ เป็นลูกไม้อิตาลีเนี่ยมีหลายสีค่ะ สีที่แม่ค้าใส่เรียกว่าสีส้มอ่อนนะคะ แล้วก็มีสีครีมค่ะ สีครีมนะคะ สีขาวค่ะ ลูกไม้อิตาลีนะคะ มีสีส้มอ่อนนะคะ สีครีมนะคะ สีขาว สีชมพูกลีบบัวนะคะ สีส้ม อันนี้ส้มอ่อนนี่ก็คือที่แม่ค้าใส่นะคะ ส้มอ่อนนะคะ แล้วก็ครีม ครีมนวลนะคะ ครีมนวลนวลนะคะ แล้วก็สีดำนะคะ สีดำค่ะ มีไซส์3มีไซส์40นะคะ จนถึงไซส์50เลยนะคะ แล้วก็สีแดงค่ะ สีแดงแม่ค้าก็ลงรีวิวไปให้ดูแล้วนะคะ สีแดงค่ะ อย่างนี้นะคะ สีแดง แล้วก็สีฟ้าค่ะ สีฟ้าค่ะ อย่างนี้นะคะ สีชมพูค่ะ สีชมพูนะคะ ชมพู สีเหลืองเหลืองคัสตาร์ดค่ะ เหลืองคัสตาร์ดนะคะ เหลืองเหลืองเหลืองไพอะค่ะ สีเหลืองคัสตาร์ดนะคะ สีส้ม อิฐนะคะ ส้มอิฐเมื่อกี้เราใส่ส้มอ่อนเนาะอันนี้ส้มอิฐค่ะ ส้มอิฐนะคะ สีน้ำเงินค่ะ แล้วก็สีเขียวมิ้นท์นะคะ เขียวมิ้นท์เนี่ยค่ะ เขียวมิ้นท์อย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือสีนะคะ มีไซส์ 40 จนถึงไซส์ 50 ไซส์ 40 ถึง 44 ราคา 1,300 บาท ส่วนไซส์ 50 46 48 50 1,500 บาทนะคะผ้าถุงนะคะ ผืนละ 490 กระโปรงผืนละ 790 บาทนะคะ กระโปรงก็เยอะนะคะ กระโปรงก็เยอะเนี่ยค่ะ กระโปรงก็เยอะนี่กระโปรงนะคะ สีแดงนะคะ สีแดง สีกรมนะคะ สีกรมค่ะ สีกรมนะคะ สีดำ ค่ะ สีดำ สีดำ สีแดง สีกรม สีน้ำตาล สีน้ำตาลที่แม่ค้าใส่นะคะ สีเลือดหมูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือส่วนใหญ่จะเป็นสีหลักๆนะคะ เวลาลูกค้าสั่งก็คือจะเอากระโปรงเกาหลีก็บอกได้นะคะ ก็จะเป็นกระโปรงเกาหลีแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ แล้วชายกระโปรงนะคะ คือชายกระโปรงเนี่ยแล้วแต่ลายนะคะ บางอันน่ะ ลายเรียบ แบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ลายเรียบๆแบบนี้นะ เนี่ย แต่บางอันก็คือมีลายแบบพี่ดาวใส่นะคะ เนี่ยค่ะ นี่เนาะ เนี่ยค่ะ ลายแบบพี่ดาวใส่คุณพี่เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยเห็นเนาะ ลูกค้าบอกไม่เห็นต้องบังคับ คือบางทีเวลาเราอยากได้เป็นเสื้อกับกระโปรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็บอกได้นะคะ แล้วก็อยากได้เสื้อคู่กับผ้าถุงก็บอกได้ หรือว่าลูกค้าจะเอาอะไรก็บอกได้นะคะ เวลาจะบอกก็คือจะสั่งรุ่นที่แม่ค้าใส่ก็บอกว่าเสื้อคอกลมนะคะ แขนคอกลมแขนลูกไม้อิตาลีอะค่ะเสื้อคอกลมลูกไม้อิตาลีสีอะไรก็ว่ามานะคะ เวลานั้นก็คือมีอย่างเดียวเนี่ยเพราะเราจะไม่ได้ขายหลากหลายมากมายเพราะว่าเดี๋ยวมันงง ตัวที่ใส่คือลูกไม้อิตาลีนะคะไซส์ 40 จนถึงไซส์ 44 ราคา 1,300 ไซส์ 46 48 55 ไซส์ 4 46 48 50 ราคา 1,500 บาทผ้าถุงนะคะผืนละ 490 ถ้าซื้อเข้าชุดกับเสื้อผืนละ 400 กระโปรงตัวละ 790 นะคะ ซื้อคู่กับกระโปรง ซื้อคู่กับเสื้อก็ไม่ลดนะคะ กระโปรง 790 ขายเท่าหน้าร้านเลยนะคะ ลูกค้ามาซื้อสินค้าหน้าร้านขายราคาตามนี้ ลูกค้าซื้อลูกค้าออนไลน์ก็ตามนี้เลยค่ะ ราคาก็คือให้ราคาตามนี้เลยนะคะ เนื่องจากว่าเราบริการหลังการขายนะคะ บริการหลังการขายแล้วก็ได้ของดีของสวยของตรงปกแน่นอนค่ะ ขอบคุณมากนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดี